You gonna me apart If you're gonna come back when you alone. these cards, then are gonna go. for more Yeah, I can't go away. All these thoughts in my heart won't let me sleep. I think about you when the times we keep all tangled up in our minds when we lay in the sheets. I know it's fucked up, but without you, I feel so stuck. When you're deep in my mind with that old love, and I just think of all the times that I showed up. You always let me pull you in. I think it's cause we tried to make it work as friends. That never works in. it always leads to someone getting hurt again so i keep coming back i know it breaks your heart and i don't want that but when i close my eyes no i don't see black all i see is your face and i want it back สวัสดีครับวันนี้ทวินเซอร์วิสนะครับก็มีรถดีๆมาจำหน่ายกันอีกแล้วนะครับนี่คันนี้เลยนะครับ Honda Dimension นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถเข้าๆกันก่อนนะครับนี่คือสีภายนอกนะครับโอเคดูภายในกันครับตามนี้เลยนะครับฟิลติดให้ใหม่แล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับวิทยุเป็นแบบดิจิตอลนะครับสามารถใช้มือสัมผัสได้นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับอันนี้เลยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านัาสี่บานเลยนะครับรถคันนี้ปี2002นะครับโอเคนะครับส่วนล้อแมกนะครับล้อแมกเป็นล้อใหม่เนาะนะครับส่วนยางปี2024นะครับดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับโอเคนะครับเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันบ้างครับ เครื่องใหม่มากเลยนะครับไม่มีเยอมมเลยเครื่องพันเจ็ดนะครับเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสามารถขับทางไกลได้สบายนะครับจะขับไปใต้ถึงไต่เขาขับได้เลยนะครับโอเคเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะครับรถคันนี้มีเอกสารครบนะครับภาษสี่เต็มปีเลยนะครับภาษสีหมดที่เดือนกุมภาพันธ์นะครับปี6 8นะคับภาษีเต็มปีเลยเนาะนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันครับโอเคนะครับรถคันนี้นะครับใช้เกียร์ออโต้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่5 9,000บาทนะครับใครสนใจสามารถมาใช้มาคุยกันได้นะครับเรื่องราคาคุยกันได้นะครับ นี่นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับโอเคนะครับส่วนใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์โทรส่วน9 4 7 4 1 8 3 2นะครับผมบอมนะครับหรือโทรมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับ0 6 5 7 4 0 8 7 5 1บูมนะครับโอเคนะครับไปเจองามส่วนกันอีกหน่อยดีกว่าครับ Are you okay? Please stop asking if I'm okay I'm not alright, I know, way. I'll just save that shit for another day I ain't playing, girl And the shit all around me's been world. worlds All up in flames to the pavement, girl It got me so sick, I'm about to hurl All I could change is me So I try to do it so gracefully But reminders all around hit blatantly So I sit in my room, wait patiently I don't need this drama, just hand me the vodka I'll do what I wanna I'll do what I gotta Cause I just can't handle these thoughts any longer Why'd you go and tell me you